น้องเจ้าจะร้องไห้เลย
ห้ามร้อง ร้องไห้แล้วนี่ไปปลอบน้องก่อน พี่มีคนหนักกว่ามันไหมอ่ะ
จ้ามันมีหลายๆอาการอยู่นะ
มีคนที่อาการหนักกว่ามันไหม
มี
ต้องจับขา
มัด
ไม่อุ่นใจเหมือนช่างทำให้ไง
มัด มันไม่ยอมให้พี่ทำ มันไม่ไว้ใจหนู
อืมนั่นแหละเป็นอย่างนั้น แต่
ตัวใน TikTok อ่ะ
เออ นี่มาดูของจริงนี่มา
เอาตรงนี้ก็ได้อันนี้มันเป็นกรอบ
คือยาก
เอ้าอึดใจหนึ่งนะฮึบเลยฮึบเลยฮึบออกแล้ว ออกแล้วจ้ะ
ไฮโลดไฮ
โอ้ย
เอายาดมบ่
ได้ยัง
ออกแล้ว
เอาแล้ว
เอออุ้ยนี่ช่างจะบอกว่าอีชิ้นที่เป็นน่ะจนเขียว
หู
นั่นน่ะเห็นไหม
ไหนไหน
พี่มัด
ป้า ดโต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 
ว้าติโต
นี่เห็นไหมนี่ ชิ้นที่เป็นนี่
พี่ออกหมดยัง
หมดแล้ว
โอเค
เออ